ร้องนี่เขาดูแลเส้นเสียงกันยังไงคะต้องกินยอดน้ำค้างตอนเช้าอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เออนี่เป็นวิธีแบบสมัยก่อนที่เขาพูดกันนะแต่ว่ามันจะมีสูตรที่ผมที่ทำจริงๆนะตอนประกวดดนตรีไทยคือทำให้หลอดเสียงเรากว้างขึ้นก็คือกินกล้วยครับแบบไม่เคี้ยวสมมติคำหนึ่งอ่ะ
เออ ต้องต้องเป็นกล้วยสายพันธุ์อะไรไหมคะ
ไม่ต้องครับ
อ่าอะไรก็ได้ที่เป็นกล้วย
กัด กัดคำหนึ่งแล้วกลืนเลยเพื่อให้หลอดเสียงมันขยาย
ฮะ
แล้วมันไม่ติดคอเหรอคะ
อมตาเลือกเลยอมตาเลือกเลย ตอนนั้นน่ะ
คือแบบ
แต่ว่า ทำก็ทำ
ลองไปหาวิธีอื่นขยายดูเอา
อ่าลอง
นี่
เนาะอืม
ดูดีกว่าอย่าอย่าไปเสี่ยงดีกว่าครับ
แต่ว่า คนดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ไม่ใช่แบบว่าอยากจะเสียงดีเหมือนพี่กัน
กินกล้วยกันแล้วนะ
อย่าอย่าอย่าเสี่ยงอย่า
เออ
เออ
เสี่ยง
กันเนี่ยอยู่วงการนี้มานานผลงานกันก็มีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีงานมีเงินก็ทุ่มเทให้ใครให้กับครอบครัวนั่นเอง
ค่ะ ใช่
ก็เป็นเป็นบ้านที่เราอยากสร้างให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
ค่ะ
คือจริงๆก็อยากให้
ที่ไหนคะเนี่ย
อ่าสุพรรณครับที่
อ่า
ค่ะ
บ้านเกิดเลยเพราะว่าบ้านหลังเก่าที่อยู่เนี่ยคือเป็นเป็นเนื้อที่เดียวกันเลยกับบ้านหลังเก่าที่อยู่เป็นที่ของเราไม่ต้องเสียค่าที่
อืม
ค่ะ
ก็เลยก็เลยแบบทุ่มงบประมาณให้กับตัวบ้านได้
ค่ะแต่ว่า
ก็เลยหลังใหญ่นิดนึงครับ
อ๋อมีสระว่ายน้ำมีสวนโอ้โหห้องหรูหรามากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากมีบ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่าคุณกันนภัทรเนี่ยเป็นสุดยอดลูกกตัญญูซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่บ่อยเหมือนกัน
ซื้อเพชรให้แม่กี่กี่เส้นแล้วคะ
โอ้
จริงๆนี่แบบทุกวันเกิดทุกวันปีใหม่ซื้อรถให้คุณพ่อด้วย
อืมครับ ครับ
ทำไมแม่ชอบเพชรอะอยากรู้ว่า
ไม่รู้เขา
คุณแม่วันนา
เออแม่วนาอ้อนตลอดคือเขา
โอ้
ผู้หญิงก็ต้องชอบแม้ของสวยงามเอาวิธีการพูดคุณแม่เป็นไงเวลารู้แล้วว่าเราต้องโดนเสียตังค์แน่นอนถ้าแม่พูดเบอร์นี้
จะมีวิธีเขาจะมีวิธีอ้อนของเขานะ กันเชื่อไหมว่าฝันแม่เนี่ยนะตอนนี้แม่ก็มีครบแล้วนะนาฬิกาลูกก็ซื้อให้แล้วนิ้วแม่ยังโล่งๆอยู่เลยลูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเราต้องไปหาละ
อ่ะรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วพูดมาเบอร์นี้ต้องได้แล้วนะเออต้องไม่โล่งแล้ว
<laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่อง ครับอืม
แล้วเราพอให้แล้วแม่ดีใจไหมคะ
นะ
ดีใจคือร้องเลยฮะพอเซอร์ไพรส์แกแบบพอเปิดมาปุ๊บพอเราเขาเห็นสิ่งที่เราแบบให้เขาอะไรเงี้ยเขาโอ้โหกรี๊ดแบบ
อ๋อ รอ
แม่แมวอ่ะเออน่ารัก
อีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่คุณอยากได้คุณรู้ไหมอะไร
อืมอะไรครับ
คุณต้องหาให้คุณแม่เขานะ
อะไร
แฟน
มีแฟนไหมเออหลานอะไรเงี้ย
คุณแม่เขาอยากได้แฟน
ไม่มีไม่มี
อยากให้ลูกชายมีแฟน
แม่แม่ถามบ้างไหมคะบางทีแบบว่าเออกันหรือว่าแม่ก็ปล่อยแบบชิลไป
ปล่อยชิลครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ปล่อยชิลแต่ว่าเราคบใครแล้วก็บอก
ค่ะ
เสมออยู่แล้วแล้วก็เราต้องให้แบบครอบครัวเขา happy อะไรเงี้ยรับรู้อะไรครับ
คุณกันเจ้าชู้ไหมคะ